สวัสดีค่ะ พบกับแม่เก๋กับน้องฟาร์มในช่องพาลูกเข้าครัว เมนูวันนี้นะคะแม่เก๋จะทำแม่เก๋ทำอะไร แม่เก๋ทำผัดมาม่า กินไหมผัดมาม่า กิน
มาม่าไวๆหรือที่เรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เป็นอาหารที่อยู่กับคนไทยมายาวนานเลย วันนี้แม่เก๋จะทำเมนูผัดยำยำค่ะ ซึ่งราคาถูกอกถูกใจ ราคาย่อมเยาเริ่มต้นที่ หก บาทเองค่ะ หก บาท สิบ บาท สิบห้า บาท ซึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหล่านี้ราคาถูกไม่แพง แน่นอนเลยว่าทุกบ้านจะต้องมีติดบ้านไว้อย่างแน่นอน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเป็นอาหารที่ปรุงง่าย และเก็บไว้ได้นานที่สำคัญนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยสามารถรับประทานดิบได้ วันนี้เราไม่รับประทานดิบ เราจะมาผัดเส้นยำยำกันค่ะ วิธีการเริ่มต้นด้วยการลวกเส้นนะคะ เทคนิคการลวกเส้นเนี่ยต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ลวกเส้นพอประมาณ ทิ้งไว้พอประมาณพอสมควร เราเอาเส้นขึ้นมาน็อกน้ำเย็นค่ะ หลังจากนั้นก็หั่นผักให้เรียบร้อย ชอบผักอะไรก็ใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำมันเพียงนิดเดียวค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมนำเนื้อสัตว์ลงไป ใส่ไข่ แล้วก็นำเส้นมาม่าลงไปผัดปรุงรสชาติ ผงมาม่าใส่ไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติของเราได้เลย เทคนิคของแม่เก๋นะคะ ใช้กระทะเหล็กตาจระเข้ค่ะ มันจะเป็นการผัดที่หอมมากเลย เมื่อเทียบกับกระทะเทฟลอนนะคะ ไม่เชื่อทุกคนลองทำตามดูได้ค่ะ วิธีผัดก็ง่ายมากเลย ลองทำตามดูแล้วกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแม่เก๋กับน้องฟาร์มด้วยนะ บ๊ายบาย